อ๋อสวัสดีครับก็ วันนี้ก็มานั่งดู PV 6.3 ก็เนี่ยเพิ่งเปิดเกมมาก็นี่เลยนั่งชม ห้องนั่งเล่นไอไฮเปอเรียน <laughs> ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นไฮเปอเรียนได้รับ200เพชรนะโอ้ แต่ดูไปแล้วไง ก็ใส่โค้ด เดี๋ยวจะขึ้นโค้ดไว้ฮะ ใส่โค้ดตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้ว่ามันเป็นโค้ดอะไรฮะไม่รู้ว่าเพชรที่ฟาร์มมาจะพอหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้มีแค่เพชรที่ฟาร์มมาเพราะยังฟาร์มบัตรมา <laughs> โอเคไปเริ่มดูกันเลยเป็นธรรมเนียมช่องผมอยู่แล้วต้อง reaction ของฮงไกอะเดี๋ยว Star Rail มาก็ต้องแบบ react Star Rail นะพร้อมนะ3 2 1เริ่ม HoYoverse
夢に引き寄せられるのは
โอ้โห
甘味を貪るアリだけとは限らないようだな。
โอ้
性能革新装置修復完了。
นับวันนี่ยิ่งทำเหมือนหนังขึ้นเรื่อยๆ
起動準備に入ります。
遠路はるばるお越しいただいた彼女たちを歓迎しよう。
อุ้ยทะเลควอนต้า
テレサ、久々に肩を並べて戦ってみないか。
โอ้โห cinematic เอ้ยเดี๋ยว เอลิเซีย
Bronya はみんなのために世界を再定義します。
โอ้โห
解析完了。Bronya がとどめを刺します。
โอ้โหใครเล่นบทล่าสุดนี่จะแบบ ยอด โอ้โห เฮ้ย
重装ウサギ火力援護起動。
โอ้โห เดี๋ยวมาพูดกันหลังคลิป โปรเจกต์บันนี่
これが過去と未来のシンフォニーです。
โอ้โห ฮงไกหรือกันดั้มมาเนี่ย
解析完了。セキュリティプロトコル閉鎖。星が砕け散る場面見たことはありますか？
โอ้โห โอ้โห
それでも
ทั้งนั้นแล้ว
その覚悟はできたのか？
โอเค โอบิโตะ <laughs> โอบิโตะ เอาว่ะกลับมาหาเทเรซ่าอันนี้กิจกรรม โอเพ่นเวิร์ กาซิโอหนูน้อยหมวกแดงโอ้โหนี่เดี๋ยวพลาดไม่ได้เลย กับของแจกมากมายครับ 1,000 คริสตัลรวมแล้ว โอเคไหนมี end credit เอ้ยไม่มีเฮ้ย ไม่มี end credit เว้ย เนี่ยคือปกติอ่ะต้องมี end credit แล้ว โอเคมาเริ่มดูกันใหม่ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคือแบบมีอะไรที่น่าพูดเยอะไหม เปิดมา HoYoverse
夢に引き寄せられるのは
โหดูคุณภาพดิ
神を貪るアリだけとは限らないようだな。
ดูคุณภาพของแบบ PV ดิคือแบบโอ้โห
性能革新装置修復完了。起動準備に入ります。
คือแบบนับวันยิ่งคือแบบ ทำเป็นหนังขึ้นเรื่อยๆ
遠路はるばるお越しいただいた彼女たちを歓迎しよう。
เนี่ยคอเรคอนต้า
テレサ、
จะดูมุมกล้องคือแบบ
久々に肩を並べて戦ってみないか。
นี่ซิกฟีดป่ะ <laughs> น่าจะใช่ซิกฟีด โอ้ เอลิเซียนี่เอลี่ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพี่เมย์แน่เลย
ブローニャは
เนี่ย พอแบบพูดถึงเอลี่เสร็จปุ๊บตัดภาพมานี่เลยมุมกล้อง
みんなのために世界を再定義します。解析完了。
พี่เมย์ โหนี่มัน บอสใหม่
ブローニャがとどめを刺します。
เนี่ยเดี๋ยวลองสังเกตเพลงตรงนี้ดูนะ เพลงมันคือถ้าใครฟังแล้วมันจะแบบแว็บแรกอ่ะมันจะนึกถึงแบบอะไรเพลงของโบซิลเวอร์วิงอ่ะก็คือ โบร่างเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบเริ่มจะเข้าใกล้โบซิลวิงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ตาเนี่ยสังเกตดูตาของโบมันจะ แบบจะเป็นจุดอะไรจะเป็นแบบว่าม่านตาจะเป็นสีชมพูอ่ะของโบซิลวิงก็เป็นสีชมพูอ่ะผมก็แบบทำไมตอนนั้นแล้วผมก็สงสัยทำไมตาโบผมเป็นสีชมพูอ๋อมันจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้อ่ะอย่าลองมาฟัง เนี่ยดูนะ เนี่ยตืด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 เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยคือแบบ มีความเป็นโบซิลวิงมากๆเลยนะ
重装ウサギ火力援護。収束モード。起動。
แปลว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของโบที่ มาเป็นตัวซิลวิงนะ
これが過去と未来のシンフォニーです。
แปลว่าเนื้อ
解析完了。セキュリティプロトコ
เรื่องอ่ะมันเริ่มจะนี่แหละ ผมสังเกตนะเนื้อเรื่องมันจะเริ่มแบบต่อกับอโพขึ้นเรื่อยๆแล้วตั้งแต่ใส่ไอ้เจ้าลายเข้ามาไอ้ลายร่างเด็ก คือแบบเพราะว่าตอนใครเล่นอโพมันก็จะมีช็อตหนึ่งที่ ลายเนี่ยพูดถึงแบบ แก๊งพี่ๆของเขาเนี่ยตอนนั้นพูดถึงโซล่าตอนนั้นผมก็คิดว่า มันโซล่าไหนวะน่าจะเนี่ยแหละโซล่าไอ้ที่เดียวกับ ที่เราทำ side quest ของซีรีส์น่าจะโซล่าเดียวกัน
ル閉鎖。
เริ่มมีจุดเชื่อมโยงกับอโพขึ้นเรื่อยๆแล้ว
星が砕け散る様を見たことはありますか？
โอ้
それでも
ไอเนี่ย
その覚悟は
ไอเนี่ยโอบิโตะวะเนี่ย โอบิโตะแน่ๆเลย
できたのか？
นี่ใครอะเลเว่นปะ น่าจะเลเว่นปะ แต่ ไอวิวตรงเนี้ยผมนึกถึงอันนี้เลยอะนึกถึง PV ของฮงไกแรกๆเลยอะที่มีอาราฮาโตะมาโผล่อะ ไอที่เคียน่าแบบนั่งกดอะไรวะมือถือติ๊ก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 อะ เนี่ยอันนี้เขาบอก ใบ ไอ้นี่มาชุดพี่เมย์มา แต่ไอประเด็นเนี้ยเห็นมีดราม่ากันอันอยากจะทำคลิปพูดถึงจังเลยแต่แบบ มันไม่ได้คลิปยาวอะ Of Lightning อันนี้ก็รู้สึกน่าจะแบบกลับมาจากดวงจันทร์แล้วนะ The Moon Origin of Finally นี่ไง คือชื่อชัตเตอร์ก็บอกเลยว่าแบบ ร่างอะไร ผมเห็นหลายคนแบบอาจจะขัดใจเรื่องดีไซน์อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมรับได้นะ ก็มันมีเหตุผลที่รับได้อยู่แต่ผมก็ในความรู้สึกผมอะใครที่ได้เห็นชุดล่าสุดก็ ไม่ได้รู้สึกบางคนว้าวแต่บางคนที่คาดหวังไว้สูงเกินก็อาจจะไม่ว้าวไงแต่ ผมอยากจะให้ลองวิเคราะห์ลงลึกมาหน่อยว่าการตัดสินใจในการดีไซน์ครั้งนี้คืออะไรอะไรเงี้ยบางผมเห็นคนบอกเขาบอกว่าแบบ อะไรอะมันไม่มีเวลาออกแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ส่วนหนึ่งอาจจะใช่แต่ ผมก็รับได้อยู่ดีเพราะว่า เนื้อเรื่องมันแบบมันมาต่อเนื่องไงก็คือแบบเขาต้องรักษาแบบ จุดพีคมันไปเรื่อยๆต้องเพราะว่าโบมาเสร็จปุ๊บโบมาเสร็จปุ๊บเนื้อเรื่องของ โบร่างใหม่มันเคลียร์เสร็จปุ๊บมันก็ไป เริ่มแบบเขาเรียกอะไรเริ่มมาต่อกับไอ้นี่แหละเนื้อเรื่องของพี่เมย์เคียน่าแหละ ถ้า เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงกับ PV ของอันนี้แล้วกัน 6.4 แล้วกันไอ้เรื่องนี้น่าพูดถึงเหมือนกันไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องดราม่าเนี่ยแต่ผมรับได้นะแต่ผม รับได้ก็จริงแต่ผมก็ไม่ได้ว้าวแหละเอาตรงๆชุดพี่เมย์ผมแต่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าทำไมมันมาอย่างนั้นอันนี้ผมเข้าใจ อันนี้กิจกรรมอันนี้ได้ลองเล่นดูแล้วแต่คือแบบเซิร์ฟ test มันคนน้อยอ่ะต้องมาลองเล่นเซิร์ฟจริงอ่ะคนเยอะน่าจะมัน โอ้เนี่ย โอ้ ไอชุดนี้คือแบบ ไอ้นี่เลยนะ คือผมว่าสวยมาก แล้วก็คือแบบ เป็นชุดที่แบบถ้าลงทุนดีๆไม่แบบว่าไม่แพงขนาดนั้นก็คือแบบเป็นตั๋ว เป็นกุญแจแล้วกันพูดตั๋วเลยวะ แต่แปลกเว้ยคือเขาไม่มี end credit เว้ย ปกติอะ PV เสร็จปุ๊บจะมี end credit ไม่มีโอเค ก็ โอเคครับก็ 6.2 6.3 นะก็จะมาประมาณวันที่12วันที่12น่าจะเป็นวันพฤหัสหน้าเนาะก็ โบตัวนี้รู้สึกใครกังวลว่าแบบ อยากจะกดตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยแบบ หรือแล้วก็แพทหน้าก็อยากจะกดด้วยอะไรเงี้ยก็ สบายใจได้เพราะว่า ตู้นี้ก็จะเหมือนจะรู้สึกว่าจะแจกปาน1ชิ้น มันจะเป็นตู้เดียวกับซีโออิงเลย ถ้าใครนึกออกหรือมันจะเป็นตู้ที่แบบกดกาชาแล้วจะได้ของระหว่างกดด้วยก็คือแบบพวกอาวุธอะไรเงี้ยถ้ากดไปถึงนะมันจะเป็นขั้นๆแต่ก็คือสำหรับผมก็โอเคแล้วแบบ มันลดภาระได้1ชิ้นอะ สำหรับผมก็คิดว่าจะหาแบบปาน2ชิ้นอาวุธ1ชิ้นแล้วก็ตัวพอ อันนี้นะไม่น่าจะกดเยอะเพราะว่าเพชรก็ไม่พอก็อย่างที่เห็นเพชรนี่เท่าไหร่โอเค ก็เตรียมพร้อมกับ 6.3 ครับขอให้โชคดีอ้าวปีใหม่แล้วยังไม่ได้อวยพรเลยก็ ปีใหม่นี้ก็อะไรขอให้ทุกคนที่เป็นกัปตันทุกท่านหรือคนที่ไม่ใช่กัปตันละกันครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุข แล้วก็ ขอให้แบบปีที่แล้วเรามีความทุกข์ใจอะไรก็ขอให้มันแบบคิดว่าซะว่าปีเนี้ยเราจะได้มีความหวัง ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่เราแบบหมดความหวังไป <laughs> นี่ พูดดีเปล่าไม่รู้โอเคผมก็อวยพรให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงครับปีนี้อายุยืนนานๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือละกัน ปีนี้ขอให้เป็นปีที่โชคดีนะครับ ก็ขอตัวไปก่อนครับก็สวัสดีครับ